อาเช่นกับพีซี teaser ที่ปล่อยมาเมื่อกี้โอ้โห สุดๆเหมือนกันนะแต่ละซีนเป็นไงบ้างการทำงานเรื่องนี้
ก็ ถ่ายเรื่องนี้ก็เหนื่อยมากเนาะช่วงที่เราถ่ายกันก็ถ่ายกันแบบหลายเดือนมากๆครับแล้วก็เรื่องนี้ก็อย่างที่บิวกิ้นบอกเลยตอนที่แบบว่าอยู่บนเวทีว่าแบบมันมีความ challenge หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นซีนแอคชั่น comedy ดราม่าตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความสามารถของเขา
อุ๊ย
เขาก็ผ่านมันมาได้
<laughs>
บอกสิว่าแบบ ในเวอร์ชันของเรามันจะไปสุดที่ตรงไหนเพราะว่าเวอร์ชันเวอร์ชันนู้นเขาก็สุดเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าก็สุดเหมือนกันแต่ว่าสุดตรงไหน
เออ
ผมว่าผมว่ามันมันสุดตรงที่หนึ่งคืออะไรที่เราดูเวอร์ชัน original เรารู้สึกว่ามันดีมาก ในในในเชิงโครงสร้างอ่ะในเวอร์ชันของเราเราเก็บไว้ทั้งหมด แล้วเราก็ขยี้มันเข้าไปอีก เติมมันเข้าไปอีก แล้วหมายถึงว่าทั้งหมดเนี้ยมันถูกปรับมาเป็นบริบทของความเป็นไทยมากขึ้นแล้วกันผมว่าเราเราน่าจะมีอะไรที่มันแบบ ตลกเพราะเราเราเข้าใจกับบริบทของเรามากขึ้น แล้วก็อะไรที่เราเห็นว่ามัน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 ไปเท่านี้แล้ว ซึ่งมันสุดยอดมากแล้วนะ พี่หมูพี่โต้งเขาก็จัดให้เราแบบไปข้างหน้าอีก แล้วก็มีพีพีครับก็เลยสุด อ่า
แหม
การเล่นเป็นผีเป็นไงบ้างพีพี
ช็อต
ก็ยากนะครับยากเพราะว่าอย่างในเรื่องเนี่ยมันจะมันจะยากตรงที่ว่าเวลาถ่ายใช่ไหมครับ คือเราห้ามโดนตัวเขาเลย
อ๋อ
คือพี่ว่าสิ่งเนี้ยมันก็ยากเหมือนกันกับการที่แบบปกติเราก็จะแบบโดนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่โดนตัวหนูหรอกพี่
โอ้
ไอ้ยื
เออ อ่ะ
แล้วจะเป็นเป็น
อ่ะจบเลย
จบเลย
จบเลย
ไม่ก็อย่างนั้นแหละครับก็คือยากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็มีความท้าทายหลายๆอย่าง
อืม
ก็เป็นผีเนี่ยมันก็ เป็นแบบจะมีปมในใจ
โอ้
ยังไงปมอะไรอ่ะ
โอ้มาแหละ
ไม่รู้เหมือนกันเหนื่อย
แต่การทำงานเรื่องนี้คือเหนื่อยมากใช่ไหม
เหนื่อยครับเรื่องนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันครับผมแล้วก็แต่ว่าก็มีความสุขนะครับหมายความว่าบรรยากาศในกองต่างๆแล้วก็การทำงานกับพี่หมูพี่โต้งเนี่ยพี่รู้สึกว่าแบบเออเหมือนทำงานแล้วเราแบบ enjoy ไปด้วยแล้วก็สนุก
แต่เหนื่อยถึงขั้นต้องกอดกันในกองเลยเหรอแก
เขากอดหนู
เขาต้องการกำลังใจ
เราเรา
เออ
ไง
เราให้กำลังใจกันบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเหนื่อยแค่ไหนเชียว
ก็เขาเป็นพวกแบบงอแง
อ๋อ
เราก็ต้องแบบคอยแบบอ่าสู้ๆนะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แค่นี้เหรอแม่ปูบอกว่า
ก็มันอันนี้อ่า
มันเยอะกว่านี้นะ
รู้ได้ยังไงพี่รู้ได้ยังไงเนี่ย
อ้าว แม่ปูบอก
อ๋อ
เออ
ไม่ได้บอกหรอกนี่
แต่เราก็ไม่ขัดขืนนะ
<laughs>
ครับ ผมว่ามันผมว่ามันผมว่าเขาเครียดมากกว่าไม่ใช่ใช้ว่างอแงอาจจะไม่ถูกผมว่า
อ๋อ
พอผมว่าเวลาเวลาทำงานแสดงอ่ะมันมันจะมีบางครั้งที่แบบ มันมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เยอะเนาะหรือว่าบางทีมันเป็นเรื่องของสมาธิบางทีมันเป็นเรื่องของความเครียดบางทีมันเป็นเรื่องของอ่าสิ่งเร้าต่างๆ
เออ
ที่มันเข้ามารบกวนเราเวลาเราแสดงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราเราอาจจะต้องใช้จินตนาการในในในระดับที่ที่แบบโอ้โห เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยอย่างพี่ๆอย่างเงี้ยเขาเขาเล่นกับ green screen เยอะ
เออ
เขาก็จะต้องเหมือนว่าเล่นกับอะไรที่มันแบบ ไม่ได้อยู่ตรงหน้าจริงๆเยอะแล้วต้องใช้จินตนาการเยอะอะไรเงี้ยแล้วบางทีเหมือนว่าพอมันยังไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความเครียดมากกว่า
โอ
ผมก็ผมก็มี
้
พี่กระจกอะเนี่ย
คิดอยู่นั้น
แต่แต่บทแต่บทบาทของเจนนี่มันจะหนักกว่าของพีเหรอเพราะมันต้องเจอกับหลาย
อยากรู้
ผมผมว่าหนักหนักคนละแบบหนักคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างของผมคือ
เออ
อ่า เราได้เพราะมันเป็น original นะหมายถึงว่าในเรื่องผมจะเห็นผมจะเห็นเขาคนเดียว
อ่า
หมายถึงว่าคนอื่นจะไม่เห็นอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราต้องเล่นรับ react หลายอย่างแล้วมันต้องถ่ายแบบมีเข้าแบบไม่มีเข้าแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราก็ต้องเล่นหลายอย่างแล้วหมายถึงว่าผมจะเป็นแบบเหมือนในเรื่องจะเป็นตัวโดนนะจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องไปทำหลายๆอย่าง
อืม
ปล่อยไปแล้วดู เอ็มวี
เพลงนะอืม
ได้ครับ Billkin Entertainment
อย่า tie-in นะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่ามันมันเป็นตัวที่แบบซวยไปเจอนั่นเจอนี่อย่างอย่างในอย่างในทีใน
เออ
trailer อะไรเงี้ยมันก็จะมีอ่ะต้องเต้น pole dance อันนี้เหมือนกับต้นฉบับอะไรเงี้ยมีแบบต้องปลอมตัวเข้าไปในบาร์อะไรอย่างเงี้ยมีอ่าโหอีกเยอะเลยอ่ะไม่อยากใบ้เลยอ่ะโดนกระทืบอะไรอย่างเงี้ยซีนแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมว่ามันมี
อ่า เออ
อ่าการเตรียมตัวในเชิง skill หลายอย่างที่แบบมันมันต้องใช้การเรียนรู้เยอะแล้วก็ใช้แรงเยอะด้วยอะไรเงี้ยซีนแอคชั่นซีนอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบโอ้โหเหนื่อยต้องวิ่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 งเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็อันนั้นจะเป็นความยากของผมความยากของพีพีเขาก็นั่นแหละพอเป็นผีเขาต้องเล่นกับอะไรที่มันไม่มีอยู่จริงเยอะ
แล้วเวลาโรแมนติกยังไง
อะไรนะฮะ
ซีนโรแมนติกยังไง
ไม่ยากนะไม่ยาก
โอ้ เชี่ยวชาญ
ฮะ
เชี่ยวชาญ
ไม่พอมันคุ้นเคยกันไงหมายถึงว่าอย่างอย่างโอ้โหซองแดงอย่างอย่างแปลรักอะไรเงี้ยมันผ่านมาหมายถึงว่า
อ๋อ ฮัลโหล
เราเราเล่นหมายถึงว่าเราไม่ได้มีแบบเราเราคุ้นเคยกันเวลาเราเล่นด้วยกันเราจะรู้สึกว่าเรา
อ่า
ไม่คุ้นนะไม่คุ้นนะ
สบาย
โอ้ย
อ่ะตอบเอง
<laughs>
เธอก็ตอบสิที่โรแมนติกแล้วแบบมันต้องเป็นเธอตอบแล้ว
ความเรือตลอด
ในเรื่องผมไม่ได้ชอบความโรแมนติกอะไรไม่มีแต่เขามันเจ๊าะแจ๊ะผมนะ
อ๋อ
ก็เขาอยากแต่งงานกับหนูไง
อ๋อ
เพราะว่าผมซวยไง ในเรื่องนี้ในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่อง
อุ้ยแต่ว่าที่พี่พีเรียกกินว่าอะไรนะในเรื่องน่ะสามีใช่ไหม
คุณสามี
คุณสามี เนี่ย
โธ่
โซเชียลไทม์ไลน์แตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ก็มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นบท original ครับก็คือแบบว่าเหมือนเขาจะเรียกว่าคุณสามีเพราะว่าเหมือนพอเราแต่งงานกันปุ๊บเขาก็เป็นสามีผม
เออ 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 คุณสามี มันต้อง feeling ไหน
พี่ลองลองเรียกพี่พี่คุณสามีลอง
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ใช่มันจะได้แบบผมจะได้แบบ
ไม่ได้
เราครับคุณสามี
เออ
นี้
อ่ะตาพี่แล้วเร็ว
มา
คุณสามี
มันไม่ได้กินเออ
ไม่ได้เหรอ อะไรนะครับ ไม่มีเพราะในเรื่องผมจะเป็นขัดขืนไงแบบผมจะแบบโอ้ยอย่ามายุ่งนะโอ้ยจริงๆแล้วในเรื่องในในช่วงแรกอ่ะอันนี้ก็ก็จะมีความคล้ายๆกับ
เออ
original นะหมายถึงว่ามันจะมีความ ตัวละครผมอะมันมันก็จะมีการเรียนรู้ไปตลอดทั้งเรื่องอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าในช่วงต้นอะมันจะมีความแบบชายแท้มากๆแล้วมันก็จะมีความเหยียดเพศอยู่ด้วยเบาๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเฮ้ยอย่ามายุ่งนะไอ้ไอ้ผีแบบฉันจะมาแต่งงานกันได้ไงแกเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย
ขัดขืน เออ อ่าอ่าอ่า เออ
เฮ้ยอย่ามายุ่งนะ
<laughs>
เป็นผีฮะ
การบูลลี่เป็นสิ่งที่ไม่ดี
ไม่ได้บูลลี่เขาเห็นว่าแสดงดีอยากเล่นตามบ้าง
ไม่ได้บูลลี่ อ๋อ
ไม่เลย อ่า
เอ อจะได้เรียนรู้ไงเป็นรุ่นน้องอ่ะ
โอ
อ่
ต้องศึก
้
า
ษางานไง
อ่าไหว้ไหว้สิไหว้
โอ้
ไหว้สิจะมาเรียนรู้ว่าไหว้สิเคารพ
พี่หวานเจี๊ยบ
<laughs> พี่หวันเจี๊ยบไม่ว่าพี่หวันเจี๊ยบเป็น
เรียกแล้ว
เอาคอนเสิร์ต
mentor อยู่
อ่ะพี่พีหาบัตรคอนเสิร์ตอ่ะมาเรื่องคอนเสิร์ตพีพีหน่อย
เรื่องคอนเสิร์ตบ้าง
อ่าคอนเสิร์ต
เรียบร้อยแล้วบัตรขาย
ก็ขายหมดแล้วตัว
เอาเรียบร้อย
เออ
ก็ดีใจมากๆ คือพี่กับทีมเนี่ยก็คือนั่งลุ้นกันว่าแบบเฮ้ยบัตรจะหมดไหมจะหมดไหมเหมือนที่พี่บอกแล้วแบบเออก็เครียดเหมือนกันครับเพราะบัตรหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแฟนๆให้การ support แบบดีมากๆไม่ว่าจะเป็นบัตรคอนเสิร์ตไม่ว่าจะแท่งไฟที่เราทำออกมาเนี่ยก็ดีใจมากๆตอนนี้ก็ซ้อมไปได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับซ้อมทุกวันเลยแบบทุกวันนี้ก็คือซ้อมประมาณแบบวันละ
ครึ่งชั่วโมง
เหรอ
พักวันละครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ก็ซ้อมวันละสิบชั่วโมงนะจ๊ะ
อ่าจ้ะ
แล้วคุณบิวกินต้องซ้อมไหมคะ
อะไรนะฮะ
คุณบิวกินต้องซ้อมไหมคะ
คอนเสิร์ตพีพีผมซ้อมอะไรล่ะพี่
อืม
แต่แต่แต่พี่ให้สัมภาษณ์ครั้งก่อนบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้พี่ support แบบว่าไม่คิดว่าเออพี่จะมาเบอร์เบอร์นี้ได้
เออ
หมายถึงเบอร์ไหนนะ
แบบเขาเขา support เต็มบอกกิ้น support เต็มที่ไม่คิดว่ากิ้นจะ support ได้
ผม
ให้
ขนาด
support เขาทุกทางทุกเรื่องอยู่แล้ว
เอา ให้อะไรเขาไปบ้างให้อะไรเขาไปบ้าง
เอออะไร support ยังไงเขาบ้าง
บอกไม่ได้หรอก
โอ้
เออเออคือ
ฮะ
support ยังไง
ผมอยู่ลอนดอนนี่ผมยัง support เขาเลย
โห
ไหนเรื่องอะไร
ผมยังแบกคงแบกของอะไรมาให้เขาเลยเนี่ย
<laughs> อ๋อ
ต้องฝากแล้ว
ของฝากคือเขาอะฝากผมเอากลับมา
<laughs>
ไม่ใช่ผมซื้อของฝากเขา
อ๋อ
ของฝากฝากเอากลับมาให้ด้วยนะ
อ๋อ เออ
ก็ร้านอยู่ที่นู่นพอดีอ่ะ
อ่า
อ๋อ
อะไรแบบนี้แต่ก็
เลิศ
support กันอยู่ตลอดให้กำลังใจแบบถามอะไรถึงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆแล้วแต่หมายถึงว่าก็อุ่นใจอยู่แล้วเพราะว่าทีมงานพี่เบลหรือว่าทุกคนทีมงานเราก็ก็เหมือนผมเชื่อมือทุกคนที่แบบดูแลเขาอยู่แล้ว
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือเปล่าคะ
เครื่องบินอะไรเหรอ
ช่วงนั้นอยู่ไทยไหมนะ
บินช่วงนี้ไทยเลยไหมนะ
ช่วงนั้นเหรอครับจริงๆช่วงนั้นก็เป็นช่วงเรียนครับในช่วงเรียน
เออ
เรียนที่
อืม
ในช่วงเนี้ย
ไทย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียนเหมือนกัน
<laughs> อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่จริงๆวันวันวันนี้ก็
ก็เรียนนะ
ก็เรียน
เออ
หรือส่งใบลาหรือยัง
อะไรนะฮะ
ส่งเวลาหรือยัง
ใบลาหรือยัง
เขาส่งส่งแล้วเขาบอกว่าไม่ไม่แอปพู
<laughs>
เราก็ใช้โควต้าไปใช้โควต้านิดหน่อยแต่ว่าเราเราเน้นทำงานเราทำงานเราอ่านเลคเชอร์ล่วงหน้า
โอ้ อ่า อืม
เราทำงานล่วงหน้าไว้เลย
เออเก่ง
ผมเป็นช่วงเรียนของผม การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
โอ้ โห
เราทุกคนต้องให้ความสำคัญกับการศึกษา
แต่เขาเขาให้กำลังใจนะกิ้น
เออ
ผมให้กำลังใจเขาทุกทางที่ผมทำได้
แบบไหนนะคะแบบไหน
เวลาเขาเหนื่อยๆให้กำลังใจยังไง
อะไรนะฮะ
อ่า อ่า request
อ่ะคุณคุณสามีพี่ลองเรียก
ไม่ใช่
อ๋อกอดให้กำลังใจอยู่แล้ว
<laughs> พี่เจี๊ยบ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 
แบบไม่เห็นด้วยนะว่าใครพูดอ่ะ
มันคนเยอะไง
ทำไมอ่ะคนเยอะแล้วไงอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่หลับตาให้
อยากเห็นแล้วเร็ว
เออ เก่งจริง
ไม่เห็นจริงๆ
เออ
แต่ถ่ายไว้เฉยๆ
<laughs>
พี่แจ๊คไม่ทันหรอ
เออพี่แจ๊คไม่พี่แจ๊คไม่ทัน
เนี่ยพี่แจ๊คอะไม่น่าพลาดเลย ก็เหมือนคอนเสิร์ตหนูแหละ
<laughs>
พี่พี่ไม่ควรจะพลาดเห็นมาวินาทีเดียวเนี่ยเวลามันผ่านไปเร็วมาก
เออ จะมีซีนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เขาบอกเขาติดเรียนไง
เอา
ผมติดเรียน
เราไม่ offer หรอพีพีเราต้องแบบว่า
อ่ะ
เอาอะไรมาล่อคอยเขาเออ
รักกันจริงเขาก็ต้องมาแหละพี่
อ่า คิดดูอีกที
โอ้โห เอา ให้ฝากให้ฝาก
ได้ครับ
ก็ย้ำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับว่า
เอาย้ำ ย้ำย้ำ
ซองแดงแต่งผีนะครับเป็นเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกที่เราเล่นด้วยกัน
เออ
ก็
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพีพีด้วย
ของพี่ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นคู่กันด้วยครับยังไงก็ฝากด้วยครับทุกโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้
คุณละครับคุณ
ฝากเพลงก็ เพลงฉันเหรอ
เพลงตัวโดนก่อน
อ๋อเพลงตัวโดนนะครับผมเพิ่งปล่อยเพลงไปนะฝากด้วยนะครับทุกคนนะเพลงตัวโดนนะครับตอนนี้ปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วนะทาง YouTube Channel BillkinEntertainment นะครับแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกทางเลยนะครับ
แล้วก็ใน teaser ที่ปล่อยไปก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีเพลงอีกหลายๆเพลงที่จะปล่อยมาครับ
เป็นอัลบั้มเลยเนาะ
เบาๆเบาๆ
ก็จะเป็นเพลงซองแดง
ซองแดง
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 แต่งพี่ ต้องให้พี่เจนนี่หรอ
โอเค ขอบคุณพี่พีบิกิน
ขอบคุณครับคุณสามีขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้
คุณสามีพี่ นี่สามีพี่อ่ะ
ไม่ได้
อ๋อ
อ่ะ ระหว่าง insert ซองแดงมาเร็ว
ซองแดง
ซองแดงซองแดง นี่ผู้จัดการเขางานยุ่งมากเลยนะบิวกินไม่อยู่อ่ะ
ใช่ครับเพื่อนบอกเจอประจำเลยคอมมอนเนี่ย
เคลื่อนไหวแบบพีพีเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
เออเก่ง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  เก่ง เออเก่งเก่งเก่งดี แปลกๆใหม่ๆ แปลกใหม่ เรารักกัน อ่ะฝั่ง
ฝั่งนี้ท่าต้องไม่เหมือนฝั่งโน้น
ขยับ รักกันหน่อยค่ะ
อ่ะรักกันหน่อยค่ะรักกันหน่อยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ บิวกิ้น อย่าแต่พี่ไม่เสิร์ฟนะ พี่ไม่ขาย พี่ไม่ขายค่ะ เออ เกลียดมาก ซองแดง
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะกล้องนี้นะคะ
ซองแดงก่อนไปซองแดง
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
ซองแดง
แดงเร็ว กล้องนี้นะกล้องใหญ่นะ
ไปถึงไหนฮะ
ซิงเกิลใหม่
ให้ซองแดงอ๋อซองแดง
ซองแดง
ซองแดงแต่งผี
ซองแดง
บิวกิ้นหยุดก่อนกล้องนี้ก่อน